คบเด็กสร้างจานผีคบคนดีสร้างมนุษย์ต่างดาวเรื่องราววิกฤติการเมืองไทยวันนี้กำลังกลายเป็นนิยายอาวกาศที่ของคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจแต่ไม่เป็นจริงสําหรับคนรุ่นโบราณก็คือนิยายผีแม่นากพระขนงที่เล่ากันไม่รู้จบที่กลายเป็นอุดมกติของความรักของคนดีที่รักกับผีได้ยาวนาน แต่ปัญหาบ้านเมืองจะอยู่กับเรื่องเล่าจินตนาการที่ไม่เป็นจริงไม่ได้สวัสดีครับผมวิวัตน์เราจะมาอัปเดเตเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปบทวิเคราะห์นําโดยท่านสสดออรสุนัยและทีมงานช่องสุนัยทีวีสุนัยแฟนคลับคนรุ่นใหม่ที่สังคมส่วนหนึ่งเชื่อใจว่ามีความคิดใหม่และเป็นคนดีที่เป็นความหวังว่าจะสร้างสิ่งใหม่ในอดีต ตอนหาเสียงเคยพูดว่าจะแก้ปัญหาของประเทศไทยได้ภายใน100วันแต่วันนี้มีโอกาสก็ไม่ทำเพราะเกรงว่าจะเสียการตลาดแต่กลับไม่คิดว่าประเทศชาติกำลังรอการแก้ปัญหาที่รอไม่ได้คือวิกฤตเศรษฐกิจและความหวังดีที่ตัวเองคิดและเชื่อมั่นกำลังกลายเป็นการสร้างวิกฤตให้หนักขึ้นด้วยคาว่าเสียสละไม่เอาผลประโยชน์ส่วนตนแต่กำลังปลุกให้ผู้คนเชื่อว่า มีมนุษย์ต่างดาวที่เป็นอันตรายกำลังจะทำลายโลกการเสนอขีดเส้นให้สี่เดือนต้องยุบสภาเพื่อแก้ปัญหาวิกฤติชาติแต่ก็ระแวงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่ที่น่ากลัวแม้ว่าสัญญาว่าจะยุบสภาภายในสี่เดือนหรือเร็วกว่านั้นแต่ก็อาจจะสร้างเสถียรภาพให้มีเสียงข้างมากได้เมื่อให้นายชัยกเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีและจะยืดเวลาไม่ยุบสภาภายในสี่เดือนตามสัญญา ในขณะเดียวกันก็ระแวงว่าพักภูมิใจไทยจะหักหลังใช้เวทหมุนเรียกงูเหา่าทําให้เกิดเสียงข้างมากและก็ไม่ยอมยุบสภาภายในสีเดือนจนกระทั่งในอนุทินหัวหน้าพักต้องออกมาประกาศว่าจํากัดจํานวนเสียงสสงูเหา่าไม่เอาเพิ่มอีกแล้วและจะขอเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างถาบอลในขณะที่แกนนําพักประชาชนอีกฝั่หนึ่งก็วิตกกังวลว่าทั้งพักเพื่อไทยและพักภูมิใจไทยต่างไว้ใจไม่ได้ ทั้งสองพักจึงไม่ควรที่จะโหวตให้พักใดพักหนึ่งซึ่งทางออกที่ดีควรจะอยู่เฉยๆดีกว่าเพื่อจะได้คะแนนเสียงข้างมากในการเลือกตั้งหลังยุบสภาสถานการณ์เช่นนี้จึงคล้ายกับสำนวนไทยโบราณที่ว่าคบเด็กสร้างบ้านคบหัวล้านสร้างเมืองแต่สำนวนสมัยใหม่ที่ล้ำยุคและสร้างจุดสนใจได้มากกว่าจึงกลายเป็นว่าคบเด็กสร้างจานผีคบคนดีสร้างมนุษย์ต่างดาว แม้ฟังดูเป็นเรื่องน่าสนใจที่เด็กมีความคิดสมัยใหม่และเป็นคนดีที่มีความคิดบริสุทธิ์แต่บ้านเมืองจะเกิดสะดุดไม่มีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพเลยภายในระยะเวลาสี่เดือนได้อย่างไรซึ่งขณะน,นี้พักประชาชนมีแนวโน้มที่จะให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างถาบอลในช่วงระยะเวลาสี่เดือนเพื่อให้เกิดการควบคุมรัฐบาลไม่ให้เบี้ยวในการยุบสภา สุดท้ายสถานการณ์การเมืองไทยจึงกลายเป็นตู้แช่แข็งประเทศไทยใน4เดือนหรืออาจจะนานกว่านั้นที่เกิดจากการชักกระเยอะต่อรองกันในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับพัฒนาประเทศชาติเลยและทําให้การบริหารราชการแผ่นดินกลายเป็นสุญยากาศที่ยังมีความคลุกคลุนของสงครามที่ชายแดนเขมรที่อาจจะเกิดสถานการณ์อะไรที่คาดการไม่ถึงเกิดขึ้นได้ในขณะเดียวกันกับการแก้วิกฤตเศรษฐกิจที่โหงกระหน่าที่ไม่อาจจะรอได้ ที่ไม่มีใครกล้าจะมาติดต่อและมาลงทุนด้วยเพราะเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่รัฐบาลจะต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ยาวนานและมีเสียงฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างมากภาวะการเช่นนี้จึงสุดท้ายไม่มีทางออกซึ่งเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลรักษาการที่ต้องรีบจัดการปัญหาก่อนที่อำนาจนอกระบบจะฟักตัวทางความคิดขยายตัวจนเกิดเหตุการณ์ไม่พึงปรารถนาที่เป็นอันตรายต่อระบบประชาธิปไตย ดังนั้นความคิดที่จะรักษาระบบประชาธิปไตยของเด็กๆที่ไร้เดียงสาทางการเมืองจึงกลายเป็นการสร้างธุรกิจจากนิยายมนุษย์ต่างดาวรัฐบาลจึงจำเป็นต้องทูนกล้าวเสนอการยุบสภาโดยไม่มีทางอื่นใดได้ไดขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเราผมวิวัฒน์สอสอดอรสุนัยและทีมงานตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องสุนัยทีวีช่องสุนัยแฟนคลับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ